สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับนะครับ ผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องบอยบางบัวทองสองสี่นะครับมือใหม่หัด ส่องพระละกันนะครับ วันนี้นะครับมีสมเด็จในชานหมากนะครับหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญมาให้รับชมนะครับพี่ครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่กดไลค์แล้วก็เข้ามาติดตามมาให้กำลังใจมือใหม่คนนี้นะครับโอเคนะครับมาดูพระกันเลยนะครับผม เราจะแยกนะครับพระแท้ไม่แท้ได้อย่างไรนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมถ้าเป็นผมนะครับผมก็จะดูอันดับแรกเลยนะครับพิมพ์พระนะครับผมพิมพ์พระถูกต้องไหมนะครับผมเนื้อมวลสารถูกต้องไหมนะครับผม ถ้าเป็นด้านหลังนะครับผมจะดูอันดับแรกเลยคือรอยปิ้นนะครับที่อยู่ด้านบนขององค์พระนะครับผม คือตรงนี้ เนี่ยครับ ต้องมีนะครับพี่ๆครับต้องมีรอยปิ้นประมาณนี้นะครับไม่เยอะจนเกินไป นะครับผม จุดนี้เลยนะครับผมต้องมีรอยปิ้นนะครับผมจุดที่สองนะครับถ้าเป็นผมดูนะครับผม อ่าหูซ้ายหลวงปู่นะครับจะมีเส้นเล็กๆอยู่นะครับขออภัยนะครับ หูซ้ายหลวงปู่นะครับจะมีเส้นเล็กๆอยู่ในใบหูซ้ายนะครับผม อ่าโอเคครับแล้วก็ ทั่วไปนะครับดูชื่อ นะครับหลวงปู่นะครับผมอ่า เนื้อจะแกร่งๆนะครับเป็นประมาณนี้นะครับผม ออกขาวๆเหลืองๆนะครับเนื้อจะแตกๆแกร่งๆแบบนี้นะครับเหมือนเนื้อสมเด็จนะครับ อ่ะ มาดูด้านหลังนะครับขออภัย นี่ครับ ชอช้างจะหางยาวนะครับผม นะครับเนื้อจะแตกๆ แต่ที่สำคัญรอยปิ้นนะครับพี่นี่ครับรอยปิ้นตรงนี้ ด้านบนนะครับ จริงๆก็จะมีอยู่รอบๆขอบขององค์พระนะครับผม อ่านะครับผมแค่นี้เองครับพี่ๆครับ ดูพิมพ์พระแค่นี้เองครับผม เนื้อนะครับของท่านนะครับจะเป็นเนื้อเหลืองๆขาวๆนะครับผมออกเหลืองๆขาวๆนะครับผม นะครับ ใบหูซ้ายท่านจะมี รอยขีดนะครับพี่ๆเห็นไหม นะครับประมาณนี้นะครับโอเคแล้วก็รอยปิ้น ของขอบของขอบพระนะครับผมนี่ครับ จบแล้วนะครับผม ซื้อได้เลยนะครับผมโอเคครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับสวัสดีครับพบกัน อี พี หน้าครับ